อยากใช้ AI แบบไม่ต่ออินเทอร์เน็ตและ Privacy ลอง สอง ตัวนี้ครับ Jan dot A I และ PrivateLLM นอกจาก ChatGPT และ Gemini แล้ว โลกของโมเดลภาษายังมี Open Source หรือค่ายที่ปล่อยโมเดลภาษามาให้ใช้แบบฟรีๆ หลายค่ายมากเลย เช่น Mistral เนาะ Llama ของ Meta AI นะครับ หรือแม้แต่ Google เพิ่งปล่อย Gemma ขึ้นมา พวกนี้อาจจะไม่ได้เก่งเท่าโมเดลตัวใหญ่ๆหรอก แต่พอมันเป็น Open Source มันสามารถใช้ฟรี เขาปล่อยออกมาเพื่อให้ Developer ลองเอาความสามารถของโมเดลภาษาการเข้าใจภาษาไปใช้ในแอปพลิเคชัน หรือไปใช้ใน use case อื่นๆ แต่ถ้าคนทั่วไปอยากจะหยิบโมเดลพวกนี้มาใช้แบบฟรีๆ ในเครื่องคอมของตัวเอง มี สองสาม โปรแกรมที่เขาใช้กันคือ แอล เอ็ม Studio เนาะและ Ollama นะครับ ซึ่งทั้งสองอย่างติดตั้งยากมาก Non Technical อย่างผมก็ยังติดตั้งไม่ได้เนาะ ไปเจอมา สอง ตัวที่เราสามารถใช้งานได้อย่างง่ายๆนะครับ หนึ่งคือ Jan dot A I Jan dot A I เนี่ยเข้ามามีโมเดลให้เราเลือกเยอะมาก ตัวฮอตฮิตครบทุกตัวเนาะ อย่างผมลองโหลด Gemma ของ Google เข้ามานะครับ แล้วเราเนี่ยพอโหลดมาเสร็จเราสามารถกดใช้ได้เลย มันจะมีโมเดลให้เราเลือกอยู่ตรงนี้นะครับ พอเรากดมาเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถพูดคุยเหมือนใช้ ChatGPT ได้เลย เช่น list benefit of generative AI อะไรพวกนี้มันก็จะตอบมาจากข้อมูลที่มันถูก train มาเนาะ ส่วนใหญ่งานที่ผมใช้ก็คือใช้สรุปข้อมูล หรือข้อมูลบางข้อมูลที่เป็นความลับไม่อยากส่งให้ OpenAI รู้ ไม่อยากส่งให้ Google เก็บไป train ต่อ เราสามารถใช้เจ้า Jan dot A I เนี่ยในงานประเภทนั้นได้ แถมไม่เสียตังค์อีกด้วย Jan dot A I นะครับ มีครบทุกแพลตฟอร์มที่เป็นเวอร์ชันคอมพิวเตอร์เนาะ เนี่ย Mac โอ เอส Windows หรือ Linux นะครับ ยังไม่มีในเวอร์ชัน mobile เนาะ เพราะว่าน่าจะต้องใช้ Memory ของมือถือในการดาวน์โหลดโมเดลเยอะเหมือนกัน แต่ตัวหนึ่งที่เพิ่งเจอและน่าสนใจกว่าคือ PrivateLLM อันนี้อยู่ในตระกูล Mac เท่านั้นนะครับ Mac โอ เอส iOS iPadOS แล้ว PrivateLLM ต่างยังไงเนาะ PrivateLLM เหมือนกันเลยครับ เป็นการใช้แบบออฟไลน์ ข้อมูลไม่วิ่งเข้าสู่คลาวด์เนาะ ไม่มี subscription ใช้งานได้ แต่ PrivateLLM ต้องจ่ายตังค์ประมาณ เก้าจุดเก้าเก้า เหรียญ แปลเป็นไทยเนาะ ประมาณเนี่ย สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็มีโมเดลตัวฮอตฮิตครบทุกตัวเหมือนกัน สามารถ set system prompt ได้เหมือนกัน ก็คือบอกให้เขาเป็น character แบบไหน เพื่อให้เขาตอบพวกเราได้แม่นยำมากขึ้น แต่ความน่าสนใจของเจ้า PrivateLLM ซึ่งยังไม่ได้ลองนะ คือมันสามารถผูกกับ shortcut ในตระกูล Apple ได้ เนี่ยเราจะผูก shortcut ว่าให้ช่วยดึงข้อมูลจากแอป Weather แล้วเอาสภาพอากาศมาสรุปด้วย Large Language Model แล้วสรุปออกมาว่าวันนี้เราต้องเตรียมตัวรับมือกับสภาพอากาศยังไง ก็สามารถทำได้ เพราะมันมี shortcut ที่ดึงข้อมูลจากหลายแอป และส่งข้อมูลมาให้ PrivateLLM ตัวนี้ในการสรุปข้อมูลก็สามารถทำได้ Automation แบบย่อมๆ ก็สามารถเกิดใน iPhone หรือ macOS ได้ และพอมีเวอร์ชันใน macOS นะครับ เราก็สามารถคลิกขวาที่หน้าไหนก็ได้เลยนะ แล้วกด Collect Gamma กดแก้ shorten text อย่างเงี้ย ก็สามารถทำผ่านแอปตัวไหนเลยก็ได้ เพราะมันอยู่ใน macOS ก็เหมือนจะมี AI มาครอบในทุกโปรแกรมของ macOS ได้เลย อันนี้ก็เป็นโมเดลต่างๆที่ PrivateLLM สามารถดาวน์โหลดไปใช้ได้นะครับ ก็เยอะพอสมควร ถ้าใครเป็นสาย iOS หรือ macOS ลองไปดาวน์โหลดใช้กันได้ครับ search คำว่า PrivateLLM แต่ต้องบอกเลยว่าโมเดลส่วนใหญ่เน้นใช้เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นเนาะ ภาษาอื่นๆ อาจจะยังไม่ได้รองรับณตอนนี้นะครับ โมเดลภาษาแบบไทยๆ เช่นไต้ฝุ่นของ เอส ซี บี เท็น เอ็กซ์ นะครับ หรือที่ Alibaba ทำขึ้นมาอย่าง เอส อี เอ มันก็ยังไม่มีให้ดาวน์โหลดในโปรแกรมเหล่านี้ ยังไม่แน่ใจว่าสามารถเพิ่มไปได้หรือเปล่า ทำไม่เป็นไม่รู้ว่าเพิ่มเข้าไปได้หรือเปล่า แต่สำหรับผมใครที่ต้องการใช้ความสามารถของโมเดลภาษาแบบง่ายๆ Jan และ PrivateLLM จะตอบโจทย์คุณแน่นอน และที่สำคัญคุณจะได้ทั้ง Privacy และความฟรีในการใช้งานของแอปพลิเคชันเหล่านี้ ไปลองโหลด Generative AI ติดไว้ในเครื่องกันดีกว่าครับ